มีผ้าผ้ามีสองผืนครับมีผืนน้อยกับผืนใหญ่
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
นะครับเออแต่คือที่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ก็ได้ใช้ได้ใจนะครับ
ลุงจื๋อพาเลาะนะครับเนาะ
เช็ดหน้าเช็ดตาอยู่ดอกยามมันห่อนก็ดี
มื้อนี้ ทางคณะกรรมการหมู่บ้าน
นะครับเนอกก็ได้กะนิมนต์ทางพระคุณเจ้า
เพิ่นก็ได้จัด
นะครับเพื่อขอบุญขอคุณพระสงฆ์น้ำ นิดหน่อยนะครับ
จัดงานสรงน้ำ
เออสงน้ำห้องก็เตรียมน้ำไว้เด้อทางอสมก็ดี
วันผู้สูงอายุนะครับ
นะครับ อาเชิญท่าน ท่านสว่างท่านสจ
ตามวันต่างๆวันสูงอายุเนี่ย
ท่านผู้ใหญ่ นะครับ
ก็คือ
ก็ที่มอบรถต้นเนาะครับเออที่เหลือนั่นก็จัง
คณะรัฐมนตรีนะครับเพิ่นเป็นผู้กำหนด
ครับพี่น้องว่ามา พี่น้องว่ามากะเอาไปแจกเพิ่นพอไปไล่ซื้ออยู่นะครับ
โดยที่ให้วันที่สิบห้าเมษายนของทุกปี
อ่ะขอขอมือกล้องเนี่ยเด้อ
เป็นวัน
นะครับเอาท่านสว่างแก้วเลยครับนี่แก
ผู้สูงอายุนะครับเนาะ
เอาเอาโอ้สองรอบครับโอ้เอาครับครับบอก
ซึ่ง วัน
สวัสดีค่ะขออนุญาตเด้อค่ะ
ต่างๆเนี่ยเพิ่นเพิ่นก็กำหนดนะครับเนาะ
อันผู้ใดความดันสูงหรือว่าเมื่อย
เรื่องของ อย่างเช่นวันพ่อวันพ่อแห่งชาติ
กะให้ มาวัดใหม่แน่เด้อค่ะ
แต่ก่อนเพิ่นก็เป็นวัน
สมมติว่าวัดสองเทื่อแล้วความดันแม่ยังยังสูงอยู่น่ะนะค่ะ
ประสูติของพระเจ้าแผ่นดินนะครับ
เพราะว่าพวกหนูเฮ็ดโครงการมันจะได้ส่งต่อนะคะถ้าเกิดว่าความดันสูงนะแม่
ต่อมาพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ เพิ่นได้กำหนดเป็นวันพ่อแห่งชาติ
มันจะได้ส่งต่อเพื่อรับการรักษานะ
โดยให้นำ
ค่ะ คนไหนที่ยังบ่ทันได้
<coughs> ดอกไม้มอบให้ก็คือดอก
รับการรักษาหรือว่าเป็นไอ
มะลิ หรือทางบ้านเราเรียกว่า
ได้ยาความดันแล้วนะคะ
ดอก
ให้วัดต่อนะก่อนในเด้อค่ะได้ของชำร่วยแล้วขออนุญาต
ซ้อน วันแม่แห่งชาติก็คือวันที่สิบสอง
วัดต่อให้ในเด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
<coughs> สิงหาคม
ขอบคุณนะคะ
ดอกไม้ที่มอบให้ แม่ก็คือดอกลีลาวดี
ครับ เอา
ที่บ้านเราเอิ้นว่าเป็นดอก
ขั้นตอนมันก็บ่ยากแหละครับกติรดน้ำ
จำปานะครับเนาะ
นะครับขอพรและก็แจกของชำร่วย
แล้วก็มาเนี่ย
นะครับถ้ามีน้ำก็ อ่า
วันผู้สูงอายุ
รดมือผู้สูงอายุซื่อๆนี่แหละครับ
คือวันที่สิบห้าเมษายนของทุกปี
เออเพราะเป็นประเภทนี้ นะครับ
ดอกไม้ที่มอบให้ก็คือดอก
เรียนเชิญทั้งผู้ใหญ่
ลำดวน
พิทักษ์เฮา
นะครับเนาะ
มอบของชำร่วย
เนื่องจากว่าลำดวนเวลาผลิใบเนี่ยจะคอยผลิ
ให้ผู้สูงอายุ บ้านเน่าดม
เพิ่นก็ให้ผู้เฒ่าลักษณะแบบว่า
นะครับ อ่า เออ
บ่ให้ร่วงโรยไปเร็วก็เลยให้เอาดอกลำดวน
นะครับ ครับเอออ่ะ
มามอบให้ผู้สูงอายุ
มอบไปน้ำสงน้ำไปน้ำก็ได้นะครับเออ
แต่มื้อนี้สภาวัฒนธรรมเพิ่น
เออ
จัดโดยการมอบสิ่งของต่างๆลูกหลานก็บ่ได้นำดอกไม้มาเนาะครับเนาะตามที่เห็นเนาะครับเนาะ
เอาเอาน้ำมาเด้อครับอันนี้ขอขอน้ำเนี่ย ครับมอบมอบมอบเลยครับ
แต่ว่าเพิ่นก็
ท่านสจ
สิมอบ
อ่ามอบให้ เพราะว่าไล่ชื่อทั้งคณะกรรมการเพิ่นเช็คแล้วครับ
ของขวัญ มีสจนะครับมีคณะกรรมการสภา
อ่าขอบุญขอคุณเพิ่น ผมบ่ขอหรอกครับผมจะขอแต่เงิน
วัฒนธรรม มีประธานสภา
<laughs> เออ
วัฒนธรรมคือประธานสภาตำบลนะครับเนาะ
โอ้ยเชิญเลยครับ อ่าอ่าถุงน้ำขอบคุณเจ้าก่อนก็ได้ครับ
มามอบให้นะครับเนาะ
อ่า เพราะว่าโอ้ยส้มเทียนมึงที่ไทยถ้ำนะ
ครับ อ่า
ลงน้ำปีนี้ก็รู้สึกว่ากระทบอยู่ครับ
พี่น้องนะครับเนาะ
พี่น้องเอาบุญหลายอยู่ครับแต่บ่ค่อยซื้อน้ำ
อ่า
เพราะว่าโควิดเขาว่า
อ่า
อ่าบ่ได้ม่วนวันไหนว่าท่านอาจารย์ว่าท่าน นะครับ
พระอาจารย์เป็นเจ้าคณะ
อ่าเอาเอา
เป็น
ครับ
เจ้าอาวาสวัดบ้านนาอุดมเนาะครับเนาะอาจารย์พงษ์
เออเอาเอาให้ทุกคนเด้อเพิ่นได้ทุกคนเด้อ
อาจารย์โจมแล้วก็
เออ เออแจกไปเลยครับมอบให้เพิ่นโลด
พระอาจารย์เพิ่นบวชไปเนาะครับเนาะ
เออเอาเอาเอา
ต่อไปก็
ครับ
ลูกหลานเพิ่นก็สิ มาสรงน้ำ หลายผู้หลายคนเนาะครับเนาะ อ่า
เอา
ครับผมก็สิ
มีใหญ่พ่อใหญ่ให้อยู่มั่นควรยืนเด้อ
สรงน้ำซะก่อนเนาะครับเนาะ
คนละสองร้อยปีคนละ เออเอาพอว่าโอ้ยพระท่าน ว่าเอาว่ะเออเอามาเก้าสิบเก้านี่แหละเนาะไว้พ่อพ่อฮอดร้อยดอกเนาะเอามาเก้าสิบเก้า เออ เออ จักแหละ พี่น้องเบื้องหนังกินนั่นมาห้องเฮาว่าอายุยืนยาวหมื่นหมื่นปีว่าท่านโอ้ ห้องเฮาก็ดี เป็นหมื่นหมื่นปีว่าว่านี่
อืม
มันที่ออกโอ้
หมื่นปีไปบ่ได้เนาะครับเนาะหมื่นปี
ถ้าร้อยปีก็พอแห้งเลย
ร้อยปีก็ไปบ่เป็นแล้ว
เออ เอา เออ เอาทางผู้ใหญ่พิทักษ์ทั้ง สว่างมั่งเกิดอ่ะ ก็ขอบุญขอคุณขอพรในพี่น้องเฮามีสุขภาพแข็งแรง นะครับสิบสามเมษายนปี ปีหกห้า ให้พ่อหน้าพ่อตากันอีกเด้อพี่น้องเอ้ยเอออยู่ไปเป็นปีเป็นปีผ่านแต่ละปีไปได้ ปีหนึ่งก็มีสามร้อยหกสิบห้ามือคนเด้
สิบสามเมษาคือวันสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ
นะครับ หัวหัวแต่ที่เริ่ม
สิบห้าเมษานี่คือวันผู้เฒ่าวันผู้สูงอายุ
ครับเอา อ่า รักษาสุขภาพนะครับที่ยังก็ดี
สิบสอง
นะครับเอ่อ
ธันวาคือวันพ่อ
อ่าส่วนเพิ่นบ่มา
สิบ เอ่อเก้าธันวาคือวันพ่อขออภัย
ทางคณะกรรมการทางผู้นำกสินำสิ่งของตัวนี้แหละไปแจก
สิบสองสิงหาคือวันแม่
ให้พี่น้องทุกผู้ทุกคน
แล้วก็ สิบ
ตามไล่ซื้อเด้อครับพี่น้องเด้อตามไล่ซื้อให้ทุกคน
สิงหาในวันกำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเนาะ อันวันต่างๆนี่เพิ่นกำหนดขึ้นมา
นะครับ มื้อนี้ทั้ง
รุ่น
เจ้าอาวาสวัดนาอุดมเพิ่นก็
คณะรัฐมนตรีรุ่น